เออบอกแล้วว่าม้ี
โอ ย
หวานแล้วดึงเลยเหรอ ไม่ปล่อยถือพื้นเหรอ ดิ้นไหม
ถึงไม่ได้ปลาลอย
เหรอดิ้นไหม
ดิ้น
โอ้โห
ห้ามถึงพื้น
โทรเรียกแม่ด่วนเลย
แม่มาด่วนเลยเนี่ย2 3
โอ้โหโดน
โดน
ละ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ดูดิ
โอ้โห
อุ้ย
คางดำ
ไม่พอใส่
เออหนึ่งฝูงนั่นน่ะ โอ้โหเดือด เนี่ยเขาอยากเดือดโอ้โห เดือดอุ้ยขาโอ้ตัวใหญ่
ไปเองเลย
อุ้ยเห็นประกับตัวอู้
โคติดตองข้างมีตออยู่
เฮ้ยเบิร์ดดูตรงนั้นดิ ขอเดือดก่อนเมื่อกี้เดือดปะ โอ้ ใหญ่มาก เบิร์ดมันอยู่ในนั้น
ยิ้มมือกรอบเลยหน่อยว่ะ เดี๋ยว
นี่ไง
เอาเลยเอาเลย พี่ดอนจัดการเลย
โอเคครับ
เพราะนี่ดับเบิลเล่นมันจัดตั้งแต่ครึ่งวันแล้ว
ตรงนี้ก็มี
6 ศอกที่จะลุย
เดี๋ยวดูแหผีบอกของพี่ดอนเขา สั่งมาตั้งนานแล้วยังใช้ดีอยู่ไหมแถวนี้ต่อเยอะ
เออหูยโดนอ่ะบอกเลยว่าโดน
โดนไหมโดนไหม
ยูว่าต้องโดน
แน่แน่
ต้องโดน
โดนไม่โดนเดี๋ยวก็รู้
มีสิ มีบอกแล้วว่ามี
โอ้ย
ชอบมีตัวใหญ่นี่แหละ
แล้วไปตามน้ำเรื่อยๆเดี๋ยวผมซับไปขับซ้ายขวาให้จบเลย
ใจเย็นนะ
ขอ โอ้ยแม่งวิ่งเข้าข้างใน
โดน
โดนเหรอดึงเหรอกระชากมือเลยเหรอ
โดนกระชากเลย
หวังแตก
บอกว่า
โอ้โห
อย่าไปหว่านใจร้อนแบบนั้นถ้าหว่านอย่างนั้น
พี่ดอก
ก่อนอยู่เฉยๆก่อนเอาเบอร์อยู่เฉยๆก่อน
บอกแล้วต้องใจเย็น
มึงหมอกลงเลย ดูมันกระโดดหนีแกดิโอ้ยโดนว่ะ
ฝูงใหญ่อะบอกเลย กรอบ
โอ้ยเดือด มันตรงนี้แหละ
มันตรงนี้
เอาลูกลงไปลูกลงลูกลงตะกร้า
ตัวใหญ่นะ มันมีตัวใหญ่กว่า ว่าใหญ่แล้วมีใหญ่กว่า
กระพงนี่ว่า
อ้าปากหวอเลยนะ
เฮ้ยมันกลายเป็นกระพงไปแล้ว
เออดูดิ
ดี
ใหญ่มาก
ไอ้ปลากระพงเลย
เอออย่างกับปลากระพงเลยเบิร์ต
นี่
เดี๋ยวไอ้นั่นใส่ตะกร้า
มีคน
นี่ไงตัวเล็ก
นี่ครับเราแจกปลาไปด้วยนะเพราะเรากินทั้งหมดหรอกมันเยอะเนาะข้างปลาข้างดำมันลอย
เอาไอ้น้องมา เอาน้องมาไหม
เดี๋ยวเอามาด้วยเอามาด้วย เทกันที่พี่เขากระติกอะเทไปเลย เต็มล้นเลยล้นเลยล้นเลย
แค่นั้น
เอาไปเอาให้เต็มเอาให้เต็มเอาให้เต็ม
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
เยอะแยะเยอะแยะ
อุ้ย อุ้ยเสียว
กำลังดูแล้วแฟนบอกรีบเลยเร็วๆเดี๋ยว
เอานี่ กินปลาเนี่ยปรากฏ
ปรากฏด้วยมีปรากฏด้วย
โอ้เยอะ
ไปเดี๋ยว ต้องรีบไปทำเลย
ปิดไม่ได้ด้วย
ปิดไม่ได้เลยนะ
ต้องรีบ
ครับผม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 สวัสดีครับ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 
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ